ให้ประชานิยมสังคมเป็นสุขอยู่สบายกันทั่วทุกคนจะดีแค่ไหนถ้าเห็นคนไทยทุกคนภูมิใจไทย
จากสองปีที่ผ่านมา จากการทุ่มเททำงาน พรรคภูมิใจไทยได้ลงพื้นที่รับทราบปัญหา ของพี่น้องประชาชนคนไทย หยาดน้ำตาเสียงแห่งความเดือดร้อนที่ยังรอการแก้ไข
กลับมาซอยพ่อแม่เฮ็ดนา พ่อแม่บ่อยากเฮ็ดอาชีพอื่น ว่าเดี๋ยวนี้คนหนีไปเฮ็ดสวนยางพารากันหลาย ก็ ขายที่ไปเฮ็ดหมู่บ้านจัดสรรกันหลาย แต่ว่าก็แปลก คนเฮ็ดนาน้อยลง เป็นหยังคือขายข้าวบ่ได้ราคา ราคาข้าวก็ตก พ่อกับแม่ก็ต้องแบกรับภาระหนี้สิน ได้สิค่าปุ๋ย ค่าคนงาน แต่ว่า ข้อยก็บอกพ่อกับแม่ซุเช้าซุแลงว่า ขายนาถิ่มซา เฮ็ดไปก็บ่ได้อิหยังเป็นหนี้เป็นสิน ปัญหานี่นะ มันเกิดตั้งแต่ข้อยเป็นเด็กน้อย จนป่านนี้แล้ว ก็บ่มีผู้ใดมาซอยแก้ไขปัญหาเลย เห็นพ่อกับแม่นั่งร้องไห้เนาะเพิ่นก็เฒ่าแล้ว ข้อยเป็นลูกข้อยก็จักสิซอยเพิ่นจั่งใด ก็ซอยอิหยังบ่ได้
พรรคภูมิใจไทย พูดแล้วทำ รับรู้ถึงปัญหานี้ มีการจัดตั้งโครงการช่วยเหลือเป็นครั้งคราว แต่ยังไม่มีนโยบายแก้ไขอย่างจริงจัง เพื่อประกันชีวิตชาวนาให้ดีขึ้น พรรคภูมิใจไทย จึงคิดนโยบาย ปลูกแล้วไม่เป็นหนี้ กองทุนประกันราคาสินค้าเกษตร ข้าวเปลือกตันละ สองหมื่น บาท กองทุนนี้ จะจัดตั้งอย่างถาวรเพื่อแก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวนา หมดห่วงเรื่องราคาผลผลิตอีกต่อไป พรรคภูมิใจไทย พูดแล้วทำ กล้าทำให้คนไทย หลายชีวิตต้องดิ้นรนฟันฝ่า เพื่อปากเพื่อท้อง เลี้ยงดูครอบครัว ยังมีคนไทยอีกมากที่อยู่ในสถานะไร้ซึ่งอาชีพและเงิน ในการที่จะให้ชีวิตรอดไปวันๆชีวิตยังไม่สิ้น ก็ต้องดิ้นไป เพราะต้นทุนชีวิตต่ำ หวังว่าจะได้งานดีๆทำ แต่อย่าว่าแต่งานดีๆแค่สักงาน ที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนั้น ยังหาได้แสนลำบาก
ผมก็มาหาอาศัยนอนอยู่แถวนี้แหละครับบ่บ่รู้ว่าสิไปนอนไสครับจะมาหาเก็บขวดเก็บอย่างขายแล้วก็อาศัยนอนตามใต้สะพานลอยอย่างพวกนี้แหละครับ มาอยู่ได้ปีกว่าแล้วครับ ญาติพี่น้องก็บ่มีก็บ่ฮู้ว่าสิไปพึ่งพาผู้ใดเงินที่ได้มาแต่บ้าน แม่ให้มาไว้ใช้กิน ผมก็ใช้หมดไปประมาณตั้งแต่สองเดือนแรกแล้วครับ ผมหาหมดทุกหม่องแล้วครับบ่ฮู้ที่ไปสมัครใดไปสมัครใส่เขาก็บ่อยากรับครับ เพราะว่าวุฒิการศึกษาผมมันหน่อย ผมเรียนมาหน่อยครับ ที่จริงแม่เพิ่นก็บ่ฮู้ดอก ผมก็เขียนจดหมายไปสองเดือนเที่ยนึง ผมก็เลยต้องเขียนจดหมายตัวแม่ว่า แม่ ผมมาอยู่กรุงเทพ ผมได้เฮ็ดงานเฮ็ดการสบายดีบ่ต้องเป็นห่วง ผมอยากบอกว่า ผมคิดฮอดแม่ ผมรักแม่ ผมอยากกลับไปหาแม่ เอ๊ะให้ผมมีงานมีการมีเงินมีทอง แล้วผมจะกลับไปหาแม่ ผมรักแม่และหลาย แม่ไม่ต้องเป็นห่วง ผมไม่อยากให้แม่แล้วรู้ไม่อยากให้แม่เห็นสภาพชีวิตตอนที่ผมเป็นแบบนี้ ผมอยากให้แม่ มีเงินมีทองอยู่กินสบาย ผมสัญญาว่าผมจะกลับไปหาแม่ แม่ต้องอยู่รอผมนะแม่ ผมนี่ตั้งใจทำงานหาเงิน เก็บไปให้แม่
ทำดีที่สุดแล้
มีคนจำนวนมากที่ตกอยู่ในสภาวะว่างงาน เราคงปล่อยให้ประเทศของเราเป็นแบบนี้ไม่ได้ ประชาชนคือหัวใจสำคัญของประเทศ เรามองเห็นปัญหา และได้คิดนโยบายเพื่อช่วยเหลือ สำหรับพี่น้องคนไทยที่ตกงาน หรือไม่มีงานทำ ชีวิตดี มีงานทำ กองทุนจ้างงานหนึ่งล้านตำแหน่ง เพื่อลดปัญหาคนว่างงานให้มีงานทำ คุณรู้หรือไม่ว่าอาสาสมัครผู้บำเพ็ญประโยชน์เหล่านี้ไม่มีหลักประกันในชีวิตในกรณีเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต
คือพี่อ่ะก็ไม่อยากให้สามีทำงานแบบนี้หรอกอ่ะ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าเขาชอบงานแบบช่วยเหลือสังคมอ่ะพี่ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะเนี่ยถ้าเกิดเขาเจ็บขึ้นมาไม่รู้ใครจะช่วยเขาได้เขาเคยถูกไฟหล่นใส่อ่ะตอนนั้นอ่ะที่มีไฟไหม้สลัมอ่ะเขาก็ไปช่วยดับไฟอ่ะถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะ ถ้าเขาไม่อยู่กับเราแล้วอ่ะ ฉันจะทำยังไงดี ลูกสองคนก็ยังเล็กอยู่
ก็คิดไว้แล้วนะ <laughs> ตั้งแต่มาสมัครเป็นอาสาสมัครเนี่ย ว่ามันอาจจะต้องมีเจ็บหรือตายกันบ้าง แต่คนที่มาสมัครเป็นอาสาสมัครอปพล ตำรวจบ้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆเนี่ย ก็ไม่ได้มุ่งหวังอะไรแค่อยากช่วยคนถ้ามีกองทุนสวัสดิการขึ้นมาจริงๆมันก็คงจะดีนะผมก็จะดีใจมากด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ลูกเมียก็จะได้ไม่ลำบาก
คนเหล่านี้ทำความดีเป็นผู้เสียสละแต่ไม่มีกองทุนใดที่จะช่วยเหลือผู้บำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมไม่ว่าจะเป็นอปพร อสม ชรบ ตำรวจบ้าน กลุ่มพัฒนาสตรีอาสาสมัครในมูลนิธิต่างๆที่บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมต่างๆพรรคภูมิใจไทย คิดนโยบายตอบแทนคนดี ด้วยนโยบาย ทำดีมีรางวัลกองทุนสวัสดิการ ผู้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม
สวัสดีครับคุณป้า
ว่าไงคะ
เป็นไงบ้างครับขายของขายดีไหมครับป้า
<laughs> ก็ไปเรื่อยๆค่ะไม่ดีเท่าไหร่
ป้าครับเทศกิจนี่มามาแถวนี้บ่อยไหมครับป้า
ก็มาบ่อยจ้า
เขาไล่เรายังไงนะครับป้า
เขาก็ไล่เราไปขายที่อื่นไม่อย่างเขาก็ว่าเราที่เสียหายอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่ให้ขายเราไม่ได้ไปปล้นไปจี้ใครเราก็หากินของเราไปวันๆนึงนะ
ป้า
พี่ มีมีเหลือแค่นี้พี่ นี่คุณรู้ไหมเงินที่พวกผมหาได้ต้องเอาไปแบ่งให้พวกมันใช้วันละสองร้อยสามร้อยผมต้องไปแบ่งให้มันวันละร้อยห้าสิบมาพี่
ไปได้แล้ว
โอ้พี่ ผมจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยไหนจะค่าเทอมลูก ค่าห้องเช่าพี่บางวันแทบไม่เหลือพี่มันไม่มีเก็บด้วยซ้ำอะพี่
พวกผมต้องมาจอดหลบแบบเนี้ยเพราะไม่มีที่ทางให้พวกผมจอดรับส่งผู้โดยสาร ถ้าไม่มีตำรวจก็ได้ครับถ้ามีตำรวจก็เลยไปอีกหน่อย ผู้โดยสารก็วิ่งตามรถเราเขาก็ว่าเอาว่าเออจอดไม่ตรงจุดที่จะลงนะรายได้ก็แย่ลงต่ำลงกว่าปกติ ไม่คิดจะแก้ไขปัญหาให้พวกผมเลยเหรอถ้าพวกเรามีที่มีทาง เราจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่ต้องถึงกับให้บ้านให้ที่ดินเราหรอก เราไม่ขออะไรมาก แค่มีให้ที่ให้ขายของทำมาหากิน ไม่ต้องถูกไล่จับ ไม่ต้องถูกรีดไถเก็บค่าคุ้มครองก็ดีมากแล้ว
พรรคภูมิใจไทยไม่มองข้ามความเดือดร้อนของพี่น้องคนทำมาหากินสุจริตทุกคนทุกอาชีพต้องมีพื้นที่ทำกินได้มีสิทธิ์ในการประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าหาบเร่แผงลอย มอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถตู้ป้ายดำและอีกหลายๆอาชีพไม่ต้องถูกไล่ หรือเก็บค่าคุ้มครองที่อีกต่อไปเพื่อรอยยิ้มและชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ของพี่น้องคนไทย เราจะสร้างที่ทำกินที่ค้าขายให้หนึ่งล้านคนเพื่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ มีความสุข